กิจกรรมหกคำยามเย็นครับทุกท่านเก็บไหมสุกเข้าจ่อเป็นไหมชุดที่สองนะครับทุกท่านแล้วก็ กำลังพากันเข้าจ่อเนาะนะครับผมนี่ครับ ตัวโตสมบูรณ์นะครับผมแล้วก็รังใหญ่เพราะว่าจ่อแล้วเพียงพอรอบนี้อันนี้เป็นไหมเข้ากำนะครับทุกท่าน เขาทำรังได้อยู่นะครับผมเราลองสังเกตเพราะว่าจะพบอยู่ประมาณ สี่ห้า รุ่นนะครับผมให้ สี่ห้า ตัวนะครับผมในแต่ละรุ่น เขาจะทำรังเป็นรังสีเหลืองอ่อนๆนะทุกท่านก็บางตัวถ้าเขาแข็งแรงเขาก็แข็งแต่บางตัวไม่แข็งแรงเขาก็ตายนะครับผมก็รังบางนะครับผม ลูกแล้ว อันนี้เป็นรุ่นสองนะครับผมทุกท่านนะครับผม โทรศัพท์มันจะโอเวอร์หน่อยนะครับผมสีแบบว่าที่จริงเนี่ย ตัวใหม่ตัวตัวของเขาจริงๆจะเป็นสีมันวาวนะครับท่านแล้วสวยงามมากนะครับผม นะครับ กำลังสุกเลยนะครับผม สมบูรณ์นะครับผมอีกชุดหนึ่งนะครับผม ประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด ด้งอีกชุดหนึ่งนะครับผมก็จะสุกไล่ๆกันมันจะมีทั้งหมดสามรุ่นนะครับท่านใหม่ใหม่ ใหม่รุ่นนี้มีทั้งหมดสามชุดนะครับผมขออภัยครับ กิจกรรมวันนี้ก็ดูแลลูกๆครับท่านนะครับ